เพชรยนต์สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด เอ นะคะ วันนี้น้องจ๋าพามาชมในส่วนของกระบะทำกินนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครที่กำลังตามหารถไมล์น้อยนะคะ ปีใหม่วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้นะคะ กับ Toyota Revo สองจุดสี่ Z Edition นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะ คันนี้ไมล์เก้าหมื่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมนะคะ ได้เกียร์ออโต้ค่ะนะคะ ค่าตัวเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะท่านผู้ชม ถ้าใครที่กำลังตามหาหรือว่ากำลังดูรีวิวคลิปน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ แล้วอยากได้รถกระบะสวยๆใช้สักหนึ่งคัน อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะคะ ถ้าสนใจก็กดเบอร์โทรหาจ๊ะจ๋านะ บอกเลยคุ้มค่าแน่นอนค่ะนะคะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานนะคะ ใช้งานมือเดียว ถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะคะ และรถทุกคันที่น้องจ๋านำมารีวิวให้ชมเนี่ยบอกเลยว่าเกรด เอ ทุกคันค่ะ รับประกันเรื่องโครงสร้างค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้เล่มไม่ชำรุดสูญหายนะคะ ตัวไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนสวยๆนะคะท่านผู้ชมกระจังหน้าโครเมียมเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ หน้าหมูป่านะคะท่านผู้ชม แล้วก็ตัวนะคะ รถเนี่ยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถเนี่ยนะคะ ใครที่อยากได้เนี่ยนะคะ ก็เข้ามาดูเลือกรถเข้ามาดูรถได้เลย เหลี่ยมสันเนี่ยคมนะคะ มองมุม สี่สิบห้า องศาสีไม่มีเพี้ยนนะคะท่านผู้ชมแก็บด้านข้างอยู่สภาพเดิมหมดเลย ตัวรถสวยเดิมใหม่นะคะท่านผู้ชมนะคะ กริบเลยนะคะ ตัวล้อแม็กนะคะ เป็นดิสหน้าดัมหลังนะคะ สกรูห้ารูนะคะ ตัวเบ้าโช้คกระบอกโช้คสวยเดิมนะคะท่านผู้ชม กระจกเนี่ยได้เป็นปรับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวรถสวยสดมากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากได้รถสวยๆแบบนี้ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะคะ รถอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ รถนะคะมีแต่สภาพสวยๆคันสวยๆนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะที่เต็นท์นะ ออกรถได้ทั่วประเทศออกได้ทุกอาชีพค่ะนะคะ ใครที่กำลังอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ หรือว่าอยากจะมา test drive มาทดลองขับเนี่ยก็มาได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวกระบะแคปเตี้ยที่ขายดีนะคะ รุ่นนี้เพราะราคาไม่แรงป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน แล้วก็ตัวรถเนี่ยนะคะเนี่ยแคปซีแท้เดิมสวยทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม รายละเอียดตัวรถเนี่ย สวยเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชม สติกเกอร์ด้านข้างนะคะ โลโก้ Z Edition ชัดเจน ไฟท้ายสวยเดิมนะคะ โลโก้ Toyota สวยนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ที่เปิดฝาท้ายสภาพเดิมสภาพสวยนะคะ ตัวบันไดทางขึ้นนะคะ อยู่ในสภาพเดิมนะคะ นี่โลโก้ Hilux นะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม สนใจนะคะ ติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เข้ามาได้นะคะ อ่ะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าพามาดูในส่วนของแคสซีนะคะ แคสซีนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แคสซีแท้แคสซีเดิมนะคะ ล้อแม็กทั้งสี่ล้อไม่มีรอยเบียดนะคะท่านผู้ชม ล้อแม็กสี่ล้อไม่มีรอยเบียดนะคะ ตัวรถสภาพใหม่กริบนะคะท่านผู้ชม อ่ะมาดูภายในนะคะ สวยนะคะ ตัว อ่า เบาะนะคะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าเนี่ยสภาพเต่งๆตึงๆเลยนะคะเบาะผ้าเนี่ยนะคะเป็นเบาะ standard เดิมโรงงานนะคะพวงมาลัยสวยใหม่นะคะเบาะเดิมเบาะสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะตึงๆตึงๆอยู่เลยถ้าคุณผู้ชมนะคะดูรถมือสองไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวน้องก็จะพาชมนะคะตัวน็อตนะคะไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะท่านผู้ชมนะคะแผงประตูสวยสดใหม่นะคะนี่นะคะแผงประตูดูสดดูสวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะน็อตโครงสร้างเสา เอ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะน็อตไม่มีแกะนะคะไม่มีถอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตัว รถคันนี้เนี่ยหรือลูกค้าถ้าอยากจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะน้องก็จะสามารถทำให้ลูกค้าได้ทุกเงื่อนไขขอเพียงลูกค้าไม่ติดแบ็คลิสต์นะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้คันนี้เนี่ยนะคะลูกค้าทางหน่วยงานเดิมเนี่ยนะคะเขาติดกล้องมาให้แล้วนะนี่ติดกล้องตรงนี้มาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมติดกล้องตรงนี้นะคะสภาพเดิมๆนะคะกระจกมองหลังสวยสดใหม่นะคะ ตัวเบาะนะคะท่านผู้ชมเบาะแท้เบาะเดิมนะนี่อ่ะ น็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะคะสภาพเดิมสภาพสวย นะคะรายละเอียดโครงสร้างเดิมๆสวยๆใหม่ๆสดๆเลย นะคะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะเดี๋ยวสภาพเครื่องยนต์ไม่เก้าหมื่นเนี่ยสภาพเป็นยังไงเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของสภาพเครื่องยนต์ไมล์เก้าหมื่นนะคะเครื่องยนต์รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีนะคะแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะท่านผู้ชมแล้วก็ในส่วนของตัวฝาหม้อน้ำเนี่ยนะคะไม่มีโก่งนะคะคานหน้านะคะสภาพสวยสภาพเดิมนะคะคานหน้าเดิมๆนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะสภาพเดิมนะคะแขนซ้ายแขนขวาอยู่ในสภาพเดิมแบตเตอรี่นะคะเพิ่งเปลี่ยนตอนเดือนเก้านะคะผ่านมาแค่สองเดือนเองนะคะสามเดือนนะคะท่านผู้ชมแบตเตอรี่นะเหมือนลูกค้าเนี่ยได้แบตเตอรี่ใหม่ไปเลยนะคะน็อตนะคะยึดโคมไฟหน้าสภาพเดิมสภาพสวยนะคะน็อตฝากระโปรงอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะเหลี่ยมยังคมๆอยู่เลยนะคะตรงเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะท่านผู้ชมนะคะตัวแท่นรองนะคะแบตเตอรี่ก็ไม่มีสนิมนะไม่มีรอยน้ำกรด นะคะล้นหรือว่าทะลักออกมานะคะนี่สภาพเดิมมากนะคะตัว น้ำมันเครื่องเนี่ยนะคะเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายให้นะคะก่อนที่จะส่งมอบนะคะท่านผู้ชมนะคะก่อนที่จะส่งมอบสภาพเดิมๆเลยนะคะเครื่องยนต์สวยสดนะคะที่อื่น ในส่วนของถ้ายังไม่มั่นใจนะคะลูกค้านะลูกค้ามา test เลยนะคะมา test ได้เลยนะคะปั๊ม เอ บี เอส สวยเดิมนะคะท่านผู้ชมน็อตนะคะยึดโคมไฟหน้าสภาพเดิม เหลี่ยมสันฝากระโปรงเดิมนะคะฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะตัวรถเดิมทั้งคันค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากได้เกียร์ธรรมดาน้องจ๊ะจ๋าก็มีให้นะคะทุกคนมีเกียร์ธรรมดามีเกียร์ออโต้มีทั้งตัวยกสูงมีทั้งตัว แคปสูงจ๊ะจ๋าก็มีให้เลือกนะคะ ตัวเลือกเรามีเยอะมากช่วงนี้กำลังทยอยเอาเข้ามานะคะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะคะ จากทะเบียน เจ็ดสี่แปดแปด หรือว่าจะได้อยากได้ในส่วนของไมล์น้อย ก็คือน้องจ๊ะจ๋ารีบเชียร์ให้จองเข้ามาก่อนนะคะ หรือจะเข้ามาเช็คเครดิตนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ เช็คเครดิตฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ในส่วนนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ